เคยรู้สึกไหมครับว่า ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานบางคนนี่ มันน่าอึดอัดจังเลย ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเราที่ไม่ชอบเขา หรือมีคนอื่นที่ไม่ชอบเรา ปัญหานี้นะครับบอกเลยว่าเป็นเรื่องธรรมดามากๆในที่ทำงานเลย วันนี้เราจะมาคุยกันครับว่าจะจัดการกับสถานการณ์แบบนี้ยังไง ให้มันโปรที่สุด เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันด้วยประโยคนี้เลยดีกว่า ซึ่งผมว่ามันอาจจะสวนทางกับความรู้สึกของหลาย ๆ คนนิดนึงนะ ประโยคที่ว่า ที่ทำงานไม่ใช่ที่พักใจ นี่แหละครับ คือแก่นหลักของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เลย เอ๊ะ แล้วมันหมายความว่ายังไงกันแน่ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคครับ อย่างแรกเลยที่เราต้องมาปรับความเข้าใจกันก่อนเลยก็คือ ไอเดียที่ว่าที่ทำงานคือบ้านหลังที่สองที่ทำงานคือครอบครัว จริง ๆ แล้วแนวคิดแบบนี้นะครับ อาจจะสร้างปัญหาให้เราได้มากกว่าที่คิดซะอีก พูดกันแบบตรงไปตรงมาเลยนะครับ จุดประสงค์หลักที่เรามาทำงานเนี่ย ก็เพื่อมาทำหน้าที่ของเราให้มันเสร็จสิ้นไป ไม่ใช่การมาเพื่อหาที่พักพิงทางใจ หรือมาตามหาคน support ทางอารมณ์จากเพื่อนร่วมงานนะครับ พอเราเข้าใจตรงกันแล้วว่าที่ทำงานมีไว้ทำอะไร ทีนี้ step ต่อไปก็คือการปรับจูนเป้าหมายในการทำงานของเราใหม่หมดเลยครับ คือหลายคนอาจจะเผลอตั้งเป้าหมายผิดไปหน่อย คือพยายามจะทำให้ทุกคนรักเราให้ได้ ซึ่งมันเหนื่อยมากนะ แต่จริง ๆ แล้วเป้าหมายที่แท้ true ในโลกการทำงาน มันมีแค่ 2 อย่างครับ 1. คือทำงานของเราให้เสร็จ และ 2. อันนี้สำคัญมาก คือทำยังไงก็ได้ให้เราอยู่รอดในสภาพแวดล้อมนั้น ๆ ได้ครับ และนี่คือ keyword สำคัญเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีใครสักคนเนี่ยเขาไม่ชอบเรา มันไม่ใช่หน้าที่ไม่ใช่ความรับผิดชอบของเราเลยแม้แต่นิดเดียว ที่จะต้องไปเปลี่ยนความคิดหรือความรู้สึกของเขาให้ได้ การที่เราปล่อยวางภาระตรงนี้ไปได้นะ โอ้โห มันจะทำให้เราเบาสบายขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ อ้าว แล้วถ้ามันเกิดความขัดแย้งขึ้นมาล่ะ จะรับมือยังไงดี คำตอบมันอยู่ในกลยุทธ์ที่ฟังดูง่ายๆนะครับ แต่ทรงพลังมากๆ นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่า การจัดระยะครับ การจัดระยะเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่การหนีปัญหานะครับ แต่มันคือการที่เราเลือกที่จะสร้าง space หรือว่าช่องว่าง ให้มันพอดีพอดีนะครับ เป็นเหมือนการบริหารความสัมพันธ์ เพื่อลดแรงเสียดทานทำให้เรายังทำงานกับเขาได้อยู่ โดยที่เราไม่ต้องเสียพลังงานไปนั่งแก้ปมในใจของใคร แล้วทำยังไงล่ะ วิธีการก็ง่ายๆเลยครับ มี 3 step นะ ขั้นแรกเลยคือรับรู้ก่อน คือยอมรับความจริงไปเลยว่า โอเค เรากับคนนี้มันเข้ากันไม่ได้จริง ๆ ต่อมาครับ ถอยห่าง อันนี้คือเลือกที่จะไม่ปะทะ ไม่เอาอารมณ์เข้าไปแลกด้วย และ step สุดท้ายคือ คงไว้ ซึ่งก็คือการรักษาความเป็นมืออาชีพของเราไว้อย่างเหนียวแน่น ไม่ว่าสถานการณ์มันจะเป็นยังไงก็ตาม และนี่คือหัวใจของมันเลยครับจำไว้เลยว่าไม่ใช่ทุกปัญหาที่มันต้องการทางออกหรือบทสรุปสวยๆนะครับ บางทีปัญหามันก็แค่ต้องการระยะห่างที่พอดีพอดีเท่านั้นเอง แต่การที่จะจัดระยะได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ย มันต้องอาศัย skill สำคัญอย่างหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งก็คือวุฒิภาวะในการทำงานนั่นเองครับ คือต้องเปลี่ยนความคิดกันใหม่เลยนะ การที่เราทนอยู่กับความขัดแย้งบางอย่างได้เนี่ย มันไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอหรือเป็นฝ่ายแพ้นะครับ ไม่ใช่เลย แต่มันคือการฝึกฝนวุฒิภาวะทางอารมณ์ของเราให้มันแข็งแกร่งขึ้นต่างหากล่ะ เห็นความต่างชัดเลยใช่ไหมครับ ถ้าตอบสนองแบบไม่มีวุฒิภาวะเนี่ย ก็คือปล่อยให้อารมณ์มันพาไปเลย แต่ถ้าตอบสนองอย่างมืออาชีพ มันคือการฝึกนิ่งครับ คือการที่เราเลือกที่จะไม่เอาตัวเข้าไปในสนามรบทางอารมณ์นั้นๆ ทีนี้มันมีหลักการ 3 ข้อที่อยากให้จำขึ้นใจเลยนะครับ ข้อแรก อย่าเอาอารมณ์ไปแลกกับเงินเดือนครับ เงินเดือนเขาจ้างเรามาทำงาน ไม่ได้จ้างมาทำลายสุขภาพจิตนะ ข้อ 2 อย่าให้ความไม่ชอบส่วนตัวมาพังงานของเรา และข้อสุดท้าย อย่าปล่อยให้เรื่องพวกนี้มากระทบความเป็นมืออาชีพที่เราอุตส่าห์สร้างมาครับ เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว คำถามก็คือ แล้วถ้าเราทำได้ล่ะ ถ้าเรามีวุฒิภาวะพอ แล้วก็รู้จักจัดระยะเป็น ผลลัพธ์ในระยะยาวมันจะเป็นยังไง มีประโยคนึงที่ผมว่ามันคมคายมากๆเลยนะครับ ลองคิดตามนะ เขาบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย คนที่เป็นบ้าหรือคนที่สติแตกไปก่อนน่ะมักจะไม่ใช่คนที่อดทน แต่คือคนที่ปล่อยให้อารมณ์เข้ามาควบคุมชีวิตการทำงานของตัวเองต่างหากครับ คนกลุ่มนี้แหละ คือคนที่พ่ายแพ้จริง ๆ ในเกมนี้ เพราะฉะนั้นคำแนะนำสุดท้ายก็คือทำหน้าที่ของเราให้มันชัดเจน นิ่งให้เป็น และอดทนให้พอครับ แล้วเชื่อเถอะว่าเวลานี่แหละ จะเป็นเครื่องมือคัดกรองที่ดีที่สุดเลย มันจะช่วยจัดการคนที่ไม่จำเป็น ให้ออกไปจากเส้นทางอาชีพของเราเองโดยอัตโนมัติ ก่อนจะจากกันไป อยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่า เอ๊ะ แล้วในชีวิตการทำงานของเราตอนนี้เนี่ย มีความสัมพันธ์กับใครบ้างไหม ที่มันอาจจะถึงเวลาแล้วที่เราต้องเริ่มจัดระยะ เพื่อรักษาความเป็นมืออาชีพ และที่สำคัญเพื่อรักษาพลังงานชีวิตของเราเอาไว้ครับ